สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์สวนของเลาะชิมริมทางนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ ครับ ต้นไม้มันกำลังแบบสวยนะครับ คือมันจะพูดยังไงดีล่ะ มันกำลังแบบ สดชื่นนะครับ มันสวยครับ ดูนะครับบรรยากาศรอบๆ คือเต็มไปหมดแล้วนะครับ คือมันสวย จะถ่ายไปทีละนิดละนิดให้ดูนะครับ อาจจะสั่นไปบ้างนะครับ เพราะว่ามือใหม่นะครับ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะครับ เห็น คนติดตามและคนท่านผู้ชม คอมเมนต์มาว่าอยากดูอยากดูก็เลย ตัดสินใจมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ เรามาดูกัน ดูครับฟอร์มแบบใหญ่มากครับ เลี้ยงยังไม่ถึงปีเลยนะครับเนี่ย <coughs> เนี่ยโรโบโต้นะครับโรโบโต้ของเราก็ได้6ต้นแล้วนะครับ ในสวน นะครับ จะพาดูรอบๆนะครับ อาจจะสวยยังไม่เท่าสวนเพื่อนๆนะครับ แต่ก็อยากโชว์อยากให้ดูอยากให้เห็นนะครับว่า เนี่ยเลี้ยงยังไม่ถึงปีนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่โรโบโต้นะครับ อะไรไม่รู้และลืมชื่อไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูโรโบโต้ของเรานะครับ อันนี้โรโบโต้ให้ลูกแล้วครับ นี่ให้ลูกมาแล้วนะครับ1ต้นครับ ส่วนของเรานะครับ มันก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไร คือ ซื้อมาแล้วก็มาตั้งตั้งตั้งนะครับ ไม่ได้เน้นว่าต้องสวยงามอะไรมากมายนะครับ ก็คือตั้งไปตามที่เราซื้อมาตามจังหวะและเวลานะครับ ก็ตั้งมั่วๆไปนะครับ อาจจะไม่สวยงามเหมือนสวนเพื่อนๆเหมือนสวน คนอื่นๆนะครับ ดูนะครับ ครับทีนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ซอมบี้นะครับซอมบี้ก็ให้ลูกแล้ว ก็จัดวางๆมั่วๆซั่วๆไปนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ม้าลายม้าลายนะครับลายชัดๆลายเก๋ๆแสงมันอาจจะยังแสงอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ แต่ว่าไม่รู้คิดยังไงก็คือมาถ่ายนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดู ม้าลายของเรานะครับ แสงอาจจะไม่สวยนะครับ ต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้เราไม่สวยด้วย เห็นไหมครับ เยอะเยอะจริงแต่ต้นไม้ไม่ค่อยสวยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพามาดูฝั่งนี้บ้าง มันก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ คือเลี้ยงไปอย่างนั้นเลยครับ กระต่ายป่าของเรากำลังสวยครับ
ไอ้มีเลขบ่รู้ไหม มีเลขบ่